ครับ ต่อไปเป็นสไลด์ที่ ยี่สิบสี่ ผมจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าใน CPU เอ่อโทษใน พี ซี เนี่ยใน Register ที่เราเรียกว่า พี ซี หรือย่อมาจากคำว่า Program Counter ในสไลด์ที่แล้วนะครับ เก็บหมายเลข Memory โทษครับหมายเลข address เริ่มต้นของ โปรแกรมตัวหนึ่ง ชื่อว่า เอ บี ซี นะครับ สมมุตินะ งั้นเมื่อเราเคาะ enter ปั้งนะ โปรแกรมถูกโหลดจากไฟล์เข้าไปใส่ใน Memory นะครับ ไฟล์นั้นเป็นชนิด อี แอล เอฟ นะครับ text segment ก็ไปอยู่ใน text segment data segment ก็ไปอยู่ใน data segment จำได้นะครับ ตัวนี้ก็คือรูปขยายของ CPU หนึ่ง core นะหนึ่ง core เท่านั้นนะครับงั้น พี ซี ก็จะถูกตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ โดยใครครับ โดย โอ เอส นะครับ โอ เอส ก็จะตั้งค่าเริ่มต้นให้เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ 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 นะครับ นั่นก็คือตำแหน่งแรกของคำสั่งที่อยู่ใน text segment นะครับ เมื่อได้ address นี้มา memory ก็จะส่งคำสั่งนี้ผ่านทาง bus อันนี้จำได้ไหมครับ ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้คำสั่งวิ่งเข้าทางนี้ไปทางนี้เข้าไปสู่วงจรการ decode นะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปให้ดูนะแล้วก็สร้างสัญญาณต่างๆนะครับ เพื่อไปควบคุมวงจรทางซ้ายอันนี้นะครับนั้นเมื่อถอดรหัสควบคุม ถอดรหัสสร้างสัญญาณควบคุมได้แล้ว เราก็จะทราบว่าเป็นคำสั่งอะไรนะครับ ซึ่งเราจะไปเรียนในบทที่ สี่ นะ แต่ผมจะอธิบายเริ่มเบื้องต้นก่อนว่ามีคำสั่งกี่ประเภทนะครับนะในสไลด์ถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อปฏิบัติตามหรือ execute คำสั่งนี้เสร็จแล้ว พี ซี ก็จะกลายเป็นอะไรครับ พี ซี ก็จะกลายเป็น พี ซี บวกสี่นะก็จะกลายเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ ส่งหมายเลขนี้มาที่หน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำก็ส่งคำสั่งถัดไปนะครับ วิ่งเข้ามาใหม่ปรื๊สไปที่วงจรถอดรหัสนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ decode เสร็จก็ execute execute เสร็จ พี ซี ก็กลายเป็น พี ซี บวกสี่ ขึ้นไปอีก ก็จะกลายเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ ไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ โดยที่เรามี register ต่างๆนะครับ ก็คือ อาร์ ศูนย์ ถึง อาร์ สิบสอง เอาไว้เป็นเหมือนกระดาษทด นะครับ ข้อมูลอยู่ใน หน่วยความจำ นะครับ ย้ำข้อมูลอยู่ในหน่วยความจำ Register เป็นแค่ ที่พัก นะชั่วคราวของ หน่วยความจำของตัวแปร นั่นเอง นะครับ เมื่อคำนวณค่าของตัวแปรเสร็จก็ต้อง นำค่าในนี้หรือใน Register ตัวไหนตัวใดก็ได้นะครับ เขียนกลับลงไปในหน่วยความจำนะครับ ซึ่ง เราก็จะพูดรายละเอียด นะครับในสไลด์ถัดๆไป นะ โอเคนะครับงั้นวงจรตรงนี้นะครับพวกผมผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่ามี รายละเอียดเหมือนคอนโดมิเนียม นะครับที่ชั้นไม่สูงก็คือนี่คือชั้นที่ ศูนย์ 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 ฐานสอง จนถึงชั้นที่ หนึ่ง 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 ฐานสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เลขชั้นของ Register นี้ นะครับ ไปใช้ในการถอดรหัส โอเคนะครับ ผมเกริ่นไว้ก่อนนะ นะฟังแล้วต้องจำนะครับ นะเพราะว่าทุกคำอธิบายเนี่ยมันจะโยงไปสไลด์ข้างหน้าต่อๆไป โอเคครับ